เอาก็เอามาขายไอติมอยู่ไหนยังไง
บอแมนคนขายไอติมค่ะใช่ปะ
เดี๋ยวก่อนอ่ะเป็นยังไงบ้างครับวิชาที่ผ่านมาเรียนรู้เรื่องไหม
ไม่ค่ะ
ใครสอน
คุณครูนั่นแหละ
ได้ความรู้อะไรบ้างจากการเรียนวิชาที่แล้ว
ไม่ได้เลยค่ะ
ตายแล้วคุณครูต้องพิจารณาตัวเองหรือเปล่าเนี่ย
ผอจะว่าเราไหมคะเราสอนไม่ดีเหรอคะ
นั่นสิอ่ะต่อไปนะครับจะเป็นรายวิชาสังคมศึกษาอ้าวทั้งหมด นั่งกับที่
นั่งอยู่ค่ะ
ฟังให้จบครับ นั่งกับที่
ค่ะ
ยกแขนสองข้างขึ้นผ่อนคลายผ่อนคลาย
ขาหน้าขึ้น
เป็นยังไงกลิ่นเป็นยังไงบ้าง
หอม
หอมไหม
หอมมาก
เอามือลงนะครับ ต่อไปจะเป็น
จะเป็นวิชาสังคมศึกษานะคะ ซึ่งครูโบ๊ท
สามัคคีคือพระ
พระ
พลังสิเนี่ย
พลัง
พลังมาจากไหน
วิชานี้ชื่อวิชาสัง วิชาสัง
ใครเป็น
ใครเป็นสัง
ยกมือขึ้
มีคนเป็นสัง
โอเค เราแบ่งเป็นทับอยู่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะพับแล้ววางไว้นะคะ
แล้ววางไว้นะวางไว้เลย
พับแล้ววางไว้นะคะ เอาละค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเข้าไปอยู่ในโลกของตัวเองค่ะ
เข้าไปอยู่
ขาห้ามเลยโลก
ห้ามเลย
ขาห้ามเลยโลกของตัวเองนะคะ ขาห้ามเลยโลกของตัวเองนะคะ
หากีเลยนะ
เรามาดูห้อง1/1ค่ะ ดูห้อง1/1นะคะ ขาเลยไหมโอเค รักใคร่กลมเกลียวกันดี1/2ขาเลยไหมคะ ไม่เลยนะคะ1/3นะคะ ขาเลยไหมคะ
สู้นะเป็นเรา
เอาละค่ะ ออกมาจากโลกของตัวเองค่ะ ต่อไปพับโลกให้เหลืออีกครึ่งใบค่ะ
พับเลย
พับเลยค่ะ
พับเข้าไป
พับโลกให้เหลืออีกครึ่งใบค่ะ
ยืดไหมเอียงยืดไหมเอียงยืดไหมไม่
อย่าเพิ่งเข้าไปนะคะ อย่าเพิ่งเข้าไปนะคะ
ยังไม่ให้สัญญาณอย่าเพิ่งเข้าไป
อย่าเพิ่งเข้าไปนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เชิญเข้าโลกของตัวเองค่ะ
รังสรรค์จินตนาการ
กรรมการเร็วๆค่ะ
อย่าเพิ่งนะคะ อย่าเพิ่งนะคะ
อย่าเพิ่ง
ครูจะนับแล้วนะคะ
เดี๋ยวรอสัญญาณ อะไรอะอะไรอะ
อย่าเพิ่งนะคะ ดูเช็คขาของตัวเองไม่เลยออกมานะคะ ไม่เลยโลกออกมานะคะ
ได้พี่ได้อยู่พี่ตาขึ้นก่อนเลย
ได้ไหมคะ
ก่อนนะ
เร็วๆครับ
เอาแล้วเอาแล้วโอเคได้
อาจารย์ดู
ก่อนไปก่อนได้
ระวังส้นระวังส้นเท้า
ค้างไว้ก่อนนะคะ
ส้นส้นส้น
เอาพวกหนูก่อนได้ไหมดู
อาจารย์ผมตุกแล้วอาจารย์ลงไปเลยครับ
ต้องตั้งก่อนต้องตั้งก่อน
ครูจะนับภายใน5 4 3 2 1ทับ3ตกรอบค่ะเมื่อกี้ทับ3ตกรอบแล้วนะคะ ทับสามตอนนี้นะคะทับสามตกรอบไปแล้วนะคะเท้าเลยออกมานะคะอ่ะทับหนึ่งกับทับสองผ่านค่ะ ทับเหลืออีกครึ่งหนึ่งทับเหลืออีกครึ่งหนึ่งค่ะ ยังไงดีตอนนี้ ถ้าแบบนี้ไม่ไหวแน่เลย มันแบบ
เท้า
มีเวลาให้คิดนะคะทับหนึ่งกับทับสามนะคะ
อันนี้ตกรอบนะครับ เพราะว่าที่นี่มิตรผู้ตลอด
หนึ่งกับทับสาม
น้องกีตาร์
ค่ะ เมื่อยแล้วอยากกลับบ้านแล้วนะ แม่มารอข้างล่างแล้วนะเนี่ย แม่มารอแล้วนะเนี่ย
เข้าไปเลยเข้าไปเลยค่ะเข้าไปในโลกตัวเองเลย
พี่ดิกีต้าจะกลับบ้านแล้ว
มันกลับบ้านแล้ว
แม่ไม่มีย่ามายับแล้ว
แม่ว่าแล้ว แม่ว่าแล้ว แม่ไม่เล่นแบบนี้เลย
ให้เวลาเข้าผมให้เวลาเข้าโลกตัวเองภายใน
ไปหาคนอื่นบ้างตาจะเลแล้ว
9 8 7 6 5
มาขาเข้ามา
เท้าเท้า 4
โอ้ยขาอาร์ตนะโอ้ยขาอาร์ต
3
ขาอาร์ตขาอาร์ต
2 2และ1ครั้งไว้ค่ะหนึ่งครั้งไว้หนึ่งครั้ง หนึ่ง ครูไม่เห็นค่ะทับหนึ่งชนะไปค่ะ กติกา อย่ามาเรียกร้องความยุติธรรมกับครู ทีมสาม ทีมสามมีอะไรอยากบอกยูริไหมคะ
ทีมเก่ง
เดี๋ยวเรื่องกองอยู่ใส่กล้องกองบ๊อบฉันก็ไม่เห็นกล้องทีมสามคะ ทีมสามมีอะไรอยากบอกยูริไหมคะ
มีครับมี
สูเด้อหน่อยเด้อ
ดูเด้ออายูริมีอะไรอยากบอกทีมตัวเองไหมคะ บริการคะเชิญเลยค่ะบริการ ครูเอาเลยไหมคะ ทำโทษทีมตัวประกันทีมสามของเราค่ะ
มา หนึ่งสองสาม
โอ้ย ไม่อยากกิน โอ้ฉัน ครูไงค่ะครูไง
พุ่งไงวันนี้
โอเคค่ะตัวประกันไปอยู่หลังห้องหาเก้าอี้ให้ตัวประกันหน่อยหาเก้าอี้ให้ตัวประกันหน่อย
เก่งมาก
ขอบคุณตัวประกันนะคะ